สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาลองเล่นคุกกี้รสมะม่วงนะคะ ก็คือจะมาดูวิธีเล่นนั่นแหละตัวนี้จะเล่นยากนิดนึงนะคะ ความสามารถของคุกกี้รสมะม่วงนะคะ ตัวนี้เขาจะไปรับเพื่อนเขาผู้โดยสารค่ะ3คน แล้วก็ไปส่งแต่ละเกาะแต่ละเกาะนะคะ เราต้องส่งให้ถูกนะ ถ้าเราส่งถูกเราก็จะได้คะแนนเยอะค่ะ ส่งผิดคะแนนก็จะลดไปตามลำดับนะคะ แล้วก็ยิ่งอัพเลเวลเท่าไหร่คะแนนก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นนะคะ ส่วน candy ของเขานะคะ ตัวนี้ก็คือมันจะมีปลากระโดดขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีคะแนนนะคะ ตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณเมื่อกี้เห็นประมาณ 300,000 นะคะ นี่เขียนว่าเท่าไหร่ 150,000 เนาะ เมื่อกี้เป็นเลข3นะคะ น่าจะ 300,000 ส่วนเพจของเขานะคะ ก็จะผลิตแอปเปิลมะม่วงนะคะ ตัวนี้ก็จะมีคะแนนยิ่งอัพสูงคะแนนก็ยิ่งสูงนะคะ แล้วก็เขาจะบินไปทำลายสิ่งกีดขวางนะคะ ตัวนี้ก็จะได้คะแนนเพิ่มอีกนะคะ เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยค่ะ นี่นะคะ เขากำลังพายเรือไปรับผู้โดยสารนะคะ แล้วก็มี3คนเนาะ เนี่ยถ้าเป็นเกาะอันนี้ของนักมวยเนี่ยเขาจะขึ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็กดตรงไอ้ตรงกลมๆนี้นะคะ ให้ถูกแล้วเนี่ยเขาก็จะขึ้นแล้วเขาก็จะยิ้มนะ ถ้าเขาขึ้นผิดเขาก็จะแบบทำหน้าบึ้งโมโหนะคะ แล้วก็จะได้คะแนนประมาณ 20 กว่าล้านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีกดที่ถูกต้องกดยังไงนะคะ พอมาถึงตรงนี้นะคะ ให้เรากดฝั่งซ้ายนะ ฝั่งสไลด์อะค่ะ เนี่ยให้มันตรงกับรูปพอมันเป็น พอโดนโจมตีให้กดฝั่งขวานะคะ ฝั่งสไลด์รีบไปเลยค่ะ พอส่งครบเสร็จนะคะ เราก็จะได้คะแนนนะคะ แล้วก็เราก็วิ่งต่อเลยค่ะ ตัวนี้ช่วงที่มันรับลูกค้านี่คือแบบเราต้องมีไหวพริบนิดนึงนะคะ ต้องรีบกดนิดนึง กดผิดกดถูก ก็พยายามกดให้ถูกนะคะ จะได้คะแนนเยอะๆ เพื่อนๆก็ลองไปวิ่งดูนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆใจดีก็ช่วยคอมเมนต์บอกกิฟด้วยนะคะ ว่ากิฟอธิบายเข้าใจไหมนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปแล้ว